ไม่รู้สึกยังไงครับผมครับ
ครับก็มีความภูมิใจนะครับว่าได้มา
อืม
พบปะพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงที่นี่
เออ เออ
และเป็นทางขาขาจร
เออ
ก็ อย่างน้อยก็ห่างจากโควิดหน่อยนึง
ครับธรรมดาเป็นคนชอบสนุกใช่ไหมครับผม
เป็นคนชอบสนุกครับเป็นคือ
โอ้ครับ เออ
ไงอ่ะ
เออ
คือไม่เครียดทำงานแบบไม่เครียดชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ
เออ เออครับผม เออ ครับผม
แล้วก็ ทำบุญไป
เออ
เดือนหนึ่งก็บริจาคให้เก้าวัดวัดละห้าแผง
ดูครับเผื่อมีคนมาติดต่อให้ไปทำมิวสิกวิดีโอจะทำไหมครับ
ได้ครับผม
โอ้เป็นลักษณะที่เป็นมิวสิกวิดีโอแล้วเป็นตัวตลกงี้หรือว่าเป็นตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมที่ชอบโอเค
อ๋อแล้วแล้วแต่แล้วแต่หัวหน้าแล้วก็ยินดีครับยินดีครับ
โอ้ครับผมอืม เราทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทำได้ทุกอย่างครับผม
เป็นพิธีกรก็ได้
จะให้เป็นพิธีกรก็ได้หรือจะให้ร้องเพลงหรือจะเอาอะไรทุกอย่างได้
โอ้ โอ้ เราลองพูดสิครับว่าพูดยังไงครับผม
นะฮะ
พูดสิพูดยังไงเวลาเราเป็นพิธีกร
ก็อ่าวันนี้นะครับ
อืม
วันนี้อ่าก็เป็นว่าแต่งงานนะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็มีความยินดี ที่อ่าคู่บ่าวสาวนะครับ
อืม
คุณสมจักรและก็คุณรจนานะครับ
อืม
วันนี้ได้มีเข้าพิธีสมรสกันนะครับโดยมีบ่าวจวนเป็นพิธีกรให้วันนี้ก็ขอขอบพระคุณแขกเหรื่อที่มาในงานนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ก็ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายขึ้นเวทีด้วยนะครับ
อืม
แล้ว มาพูดคุยกันว่าเออจะเป็นยังไงบ้างเออค่าสินสอดยังไงหรืออะไรไปเออพูดกันวนหัวเราะไปกันไปอย่างเงี้ย
ครับผม
เออแล้วอาจจะให้พ่อแม่ ทั้งสองฝ่ายร้องเพลงให้กับแขกที่มาในงาน
อืม
ได้รับฟังกันถ้าร้อง
เวลาถ้าพูดกับรายการจะยังไงครับพูดยังไงครับผม
ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ได้พูดนะเพราะว่าผมจะไปร้องเพลงซะมากกว่าแล้วก็อาจจะบอกบอกว่าสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงของบ่าวจวนที่เป็น
อืม โอ้
เค เอฟ ซี ที่เป็นเค
เออ
เอฟ ซี ของบ่าวจวนนะครับ
เออ
อ่าคุณแม่มาม่าคุณแม่ชั้นคุณแม่ต้อย
อืม อืม
คุณแม่เอสแล้วก็
ครับ
ทางบ้านเหล่าอ้อยก็
อืม
อ่าเจ๊น้อยนะครับ
เออ
บ่าวจวนคิดถึงนะครับวันนี้ก็มาพบปะบ่าวจวนในช่วงตอบถูกได้ไข่นะครับ
เออ
ก็บ่าวจวนก็เป็นดีเจร่วมกับเอเจคนบ้านขาม
เออ
ก็บ่าวจวนจัดทุกวันศุกร์
เออ
มาก็ร่วมกับทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วจากนั้นก็ผมก็จะไปส่งไข่ส่งอะไรต่อ ครับก็ไม่ให้เสียเวลานะครับก็เริ่มกันเลยนะครับเพลงที่บ่าวจวนจะนำมาร้องเพลงนี้ก็คือจำมั่มนะครับและจะมี คำถามท้ายท้ายท้ายชื่อเพลงนี้ด้วยว่า ใคร มีจำมั่มอยู่กี่คำนะครับก็เชิญครับรับฟังได้เลยนะครับก็ก็ขอมอบให้กับทุกเสียงทุกสายแล้วก็ที่รักแฟนเพลงทุกท่านที่จะเข้ามาอวยพรให้หรืออะไรชมเชิญอะไรพวงมาลัยก็เชิญได้เลยครับ ก็รับฟังได้เลยครับ